Sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Parittaṃ brūtha maṅgalaṃ.
Parikkhittatcittā parittaṃ bhaṇantu me. Ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, munivaravacanaṃ suṇākālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Ativaḍḍhakena purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānaṃ.
วางก่อนนะครับ วางก่อน ไปกราบก่อน แล้วก็อยู่แถวสองก็ได้นะครับ วางพื้นที่แออัด แล้วก็ถอยออกมา
เข้าไปใน เข้าไปใน
ก่อน ไว้ถือกล่าวคำถวายก่อน ข้างนอกเข้ามากๆ เราก็ตั้งนะโมพร้อมกันเถอะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo yāma.
Oṇojayāma.
Sādhu no bhante.
Sādhu no bhante.
Bhikkhusaṅgho.
Bhikkhusaṅgho.
Imāni.
Imāni.
Paṃsukūlacīvarāni.
Paṃsukūlacīvarāni.
Saparivārāni.
Saparivārāni.
Paṭiggaṇhātu.
Paṭiggaṇhātu.
Amhākaṃ.
Amhākaṃ.
Dīgharattaṃ.
Dīgharattaṃ.
Hitāya.
Hitāya.
Sukhāya.
Sukhāya.
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
กับทั้งบริวารทั้งหลาย แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
ข ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติ
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
เป็นต้นด้วย
เป็นต้นด้วย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ
สาธุ
ดีมายกถวาย
เอา พอแล้ว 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 เดี๋ยว โอเค โอเค รับแล้วนะ ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค ถอยหลังหน่อย กราบสามครั้ง
Mayhaṃ pāpuṇāti. Dutiyampi imaṃ paṃsukūlacīvaraṃ sassāmikaṃ mayhaṃ pāpuṇāti. Tatiyampi imaṃ paṃsukūlacīvaraṃ sassāmikaṃ mayhaṃ pāpuṇāti. มาเสร็จแล้วก็
ถอยออก ถอยออก กราบสาม
หยิบลงเด้อ หยิบลงไปนะ
เอาลงมาครับ เอาลงมาเช็คยอดนะครับ ทีนี้ก็ขอตัวแทนสายละหนึ่งท่าน ได้ถวายนะครับ เครื่องไทยธรรมนะครับ ไม่ใช่ พูดผิดนะครับ ถวายจตุปัจจัยนะครับ
เอาลงไป เอาตัวนี้ลง
คณะไหนที่มาก็ที่ยังไม่ได้เข้ามาก็เชิญเลย ถวายจตุปัจจัยนะครับ
ถวายปัจจัย
เดี๋ยว พวกเราก็ได้เข้ามากับอนุโมทนาสาธุนำกันเด้อ ยกถวายเลยครับ ยกถวายเลยครับ
สาธุ
ขออนุโมทนาครับ สำหรับต่อไป
กราบสามครั้งครับ ไปนั่งที่เดิม
ความสุขที่เราได้กระทำ เราได้ทำ เราได้สร้างความสุขที่ในของเรา ได้เป็นของเป็นศาสนา จากเราจะเห็นว่าการวัดได้สิ่งที่ดี ซึ่งเราก็เป็นรูปธรรมเราได้เป็นศรัทธาต่อไปในอนาคตกับลูกกับหลานเป็นผลประโยชน์ การเวลาผ่านไปก็เปลี่ยนแปลงให้หลายๆ คนก็ให้จิตใจ
ปีแรกเราไม่
ความคิดของท่านก็จะงอกงามเป็นประสบความสำเร็จ ที่แฟนคลับ โดยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ตลอดถึงพระบริการ นามเทอญ
Sakkāraṃ eva bhajāya ito dinnaṃ petānaṃ ippaṭittaṃปัตติตัง tumhaṃ khippameva samijjhatu. Cando paṇṇaraso yathā maṇi yathā.
Sabbītiyo
vivajjantu rogo vinassatu mā antarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. No bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
ก็ขอเจริญพรคณะผ้าป่าทุกท่าน ทุกสาย ทุกคณะ ที่ได้มีจิตศรัทธา
ให้กับ
นำผ้าป่า
ชื่อตัวเอง ชื่อสาย
มาถวาย ณ วัดบ้านพระอ่าง เพื่อ
ทำไปด้วยนะครับ
ในงานฉลองตราตั้งเจ้าคณะตำบลปราสาทเยิง ในงานยกช่อฟ้าศาลาการเปรียญ
ในวันเกิด
และงานบุญบูรพาจารย์
ร่วมอนุโมทนา
พระครูนาสารกิจ ก็ขออนุโมทนาคณะเจ้าภาพผ้าป่าทุกสายทุกคณะทุกท่าน ตลอดถึงคณะผ้าป่าออนไลน์ ที่ได้ร่วมบริจาคสมทบทุนในการจัดซื้อที่ดิน ในการถมดิน
ได้โอนเข้ามาเพิ่มเติม
สายทุกท่าน ทุกคณะ
เพิ่มเติมได้ แต่ตอนนี้
ก็ขออนุโมทนา ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลประทานพรให้คณะผ้าป่าทุกสายทุกคณะ ตลอดถึงคณะผ้าป่าออนไลน์ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ เจริญในหน้าที่การงาน ค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง มีสุขภาพพลามัยแข็งแรงทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพร
นอกจากนี้นะครับ พรุ่งนี้เช้าทำบุญตักบาตร จะได้สรุปยอดให้ฟังแต่ละสาย ว่าตรงตามที่ท่านได้แจ้งไว้หรือไม่นะครับ
แวะเข้าด่านได้เลยนะครับ แวะเข้าด่าน นะครับ เพื่อจะได้มีกำลังในการเดินทางต่อนะครับ ทุกด่านไม่ได้เข้มงวดถึงขั้นว่าจะต้องจับนะครับ เราให้ความสะดวก
หรือก็ถือกัน ถ้าจะเขียนป้ายว่า
ผ้าป่า
ง่วงจอดนอนนะครับ สำหรับไม้นะครับ ไม้ที่ปักไว้ มันจะมีที่รับอยู่ตรงนั้นนะครับ เอาไว้หลังกองบริการ หรือเอาไว้บนโต๊ะตรงนั้นก็ได้ครับ คุณทวี เอาไว้โต๊ะตรงนั้นก็ได้ ด้านหลังนั่น เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุครับ เอาใหม่เลย เอาซองใหม่ได้เลย ซองใหม่ได้เลย
ซ้อนสอง ซ้อนสามก็ได้
ได้ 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 สายไหนอยากให้ประกาศ เดี๋ยวผมจะไปประกาศอยู่กองรายการอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังรวมไปอยู่นะครับ สาธุนะครับ ขอบพระคุณ
น้องคำรณ
คำรณ
จิตนะครับ แล้วก็ภรรยา
อุทิศส่วนกุศลให้นะครับ
คุณแม่
แม่สังวรนะครับ คุณพ่อสมร
คุณพ่อสาคร
พ่อสาครนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวจะตามไป สายไหนเนาะคุณยาย สายคุณแม่เจียม สุนันท์ 2,960 บาทถ้วน สาธุ สาธุเด้อ 9,999 บาท
สาธุ
มาเติมเด้อ ไปเติม เหลือตั้งบาทหนึ่ง 160 บาท
สาธุ
นะครับ เอาไปมอบตรงนู้นลูก มอบตรงนู้นเลยนะครับ อ่านเห็นซื้อมารับแล้วเลย สายคุณธนาวันนะครับ ปะอาง หมู่บ้านพฤกษา อเวนิวนะครับ ได้ทั้งหมด 6,379 บาท สาธุ เชิญด้านบนนะครับ อันนี้สายอะไรบ้างเนี่ย สายคุณสุรังสิงห์ ปะอาง ประธานสายบางบาน บางไทร อยุธยา 3,000 บาท สาธุ ไปเลย ยัง ยัง อ๋อ คุณยาย ครับ คุณยายทอง สีทอง ครับ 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 คุณพ่อลา คุณแม่อังสา สม และคุณสุภา สมภพ สายบางไทร หรือว่าสายธนาวันก็ได้ 500 บาทนะครับ สาธุนะครับ เดี๋ยวนั่นเป็นประกาศ สายคุณสุหัสนะครับ บางบัวทองนะครับ ไปถนนนะครับ ด้านนอกวงแหวน ยอดทั้งหมด 4,453 บาท สุหัส พิจารณ์ สาธุ ลุงไอ้คุณแก้ว ขาบัวเขียว คุณบัวพันธ์ เนี่ย ญาติโยมท่านผมบอกเลย มาใส่กระเป๋าเลย 2,920 บาท สาธุ เอาไปไหนก็ดูได้ ไหน
ไม่เป็นไร
สายหมู่บ้านเบญจพรนะครับ คุณอภิชาติ คุณจันเพ็ญ ปะอาง คุณสิทธิศักดิ์ ไพบึง คุณธนบดี ปะอาง 7,369 บาท สาธุนะครับ โอ้
ขออนุโมทนา
เสี่ยมี่ไปไหน ท่านดาบตำรวจ ร้อยตำรวจโทภักดี กองแก้ว ปราจีนบุรี 14,199 บาท
สาธุนะครับ โอ้ สายของท่าน
ยอดทั้งหมดนะครับ คุณณัฐพงษ์ คุณสมคิด เหรียญสุวรรณ หรือว่าเจ๊ดีนะครับ ถัดมาคุณนนท์ จรัญสนิทวงศ์นะครับ 14,845 บาท
สาธุนะครับ โอ้ ตอนนี้นำขบวนนะครับ ตอนนี้นะครับ
นำขบวนแล้ว 14,000 พงษ์ ณัฐพงษ์ เอาไปมอบให้กรรมการก่อนนะ เอาปัจจัยที่ไป เอาถังไว้นี่แหละ ไปไหนเนาะ
หน้า หน้า อนุโมทนา
คุณสมคิด เจ๊ดี
โยม
เอามาจากคุณ บางคนก็
เมื่อท่านส่งปัจจัยที่กองอำนวยการแล้วนะครับ ก็เดินต่อไปนะครับ จะมีร้านอาหารนะครับ เป็นร้าน
ประธานสายและคณะสายบุญ สาย
ร้านอาหารจานด่วน
ร้านอาหารจานด่วน หรือว่าก็จะมีรอ
และคณะ
รับ
ทุกท่าน
ท่านคณะกรรมการ
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
นะครับ
มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมบุญวัดบ้านประอาง
ก็ได้นะครับ แม่ครัว
เจริญพร
จะจัดส่งให้นะครับ สะดวก ของการแข่งขันชกมวยนะครับ จะมีวัวหนึ่งตัวนะครับ ราคา 5,000 บาทนะครับ
นอกจากนี้คู่ดุเดือด มีวัวให้สองตัว คู่ดุเดือด ไม่เกี่ยวกับรางวัลหางบัตรนะครับ ไม่เกี่ยว
โอ้โห
ราคาตัวละไม่น้อยกว่า 5,000
การแข่งขันชกมวยการกุศลนะครับ ศึกเรารักประอางนะครับ ที่สนามโรงเรียนวัดบ้านป่า
ไม่ทราบว่าโปรโมเตอร์นี่ท่านใดบ้าง โปรโมเตอร์เยอะเลย
โปรโมเตอร์นี่เรียงหน้ามา
นับตั้งแต่ท่านรองสมศักดิ์ กาบบัว
คุณพ่อ
นะครับ แต่นี่ตลาดนะครับของบ้านปลาของเรานะครับ เป็นงานหัวใจสำคัญนะครับ
ครับ ชื่อ
นอกจากนี้นะครับ แฟนมวยมาชมมาเชียร์น้องยักษ์นะครับ
ลูกหลานนะครับ มาเชียร์ลูกหลาน
แล้วก็น้องโฟนะครับ ขึ้นเวทีในนามคู่เอกเลยวันนี้
แล้วก็มวยหญิงน้องฝ้าย
นะครับ ฝ้าย ไม่ทราบจะยกธงไหวหรือเปล่า
ฝ้าย สิทธิ์น้องมุกนะครับ
ฝ้ายหักค่าใช้จ่ายและถวายวัดบ้านบางนะครับ
ครับ แล้วก็
เท่าไหร่ไม่ทราบ แล้วแต่แฟน
หน่วยงาน
บัตรมวย
สาธารณกุศลต่างๆ นะครับ ซึ่งทางผู้จัดนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านเลย การชกมวย รายได้หักกับของอำเภอไพรบึงนะครับ ก็แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ
กองกลางนะครับ ตอนนี้ก็ยังใช้สมาธิ ต้องขออนุญาตไม่รบกวนนะครับ ตอนนี้อนุญาตไม่รบกวนนะครับ
453 บาทนะครับ ณัฐพล ยอดบุตร
ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศช่วงพลบค่ำ
สายประธานร่วมนะครับ ปลวกแดงระยอง คุณชยากร บัวจันทร์ และครอบครัว สายคุณสุรังสิต ประอา ภรรยา 3,000 บาทครับ
ก็ท้ายที่สุดนี้ ก็ขออนุโมทนาญาติโยมที่ดูคลิปทุกท่าน ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ขอเจริญพร
บริษัท อ.3 นะครับ รู้สึกว่าจะนำแล้วนะครับตอนนี้ 35,100 900 บาทนะครับ 35,900 บาท
ขอเจริญพร